นี่ค่ะ เป็นการพิธีปลุกเสกสีผึ้งมนตรามหาเสน่ห์ ซึ่งเราทำการปลุกเสกตลอดพรรษาปีพุทธศักราช 2565 นี้นะคะ สีผึ้งมนตรามหาเสน่ห์หรือมนตราเทวี เป็นพิธีเก่าแก่โบราณที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ซึ่งรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงรุ่นเรานี่ ซึ่งเป็นสีผึ้งที่ใช้ในการเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะค้าขาย พรีเซนต์งาน นัดเดท หรือค้าขายก็ดี พิธีเข้มขลังเป็นแบบอย่างโบราณ รับรองความเข้มขลังและความมีประสิทธิภาพ นี่ค่ะตัวอย่างของสีผึ้งที่ได้ผ่านการปลุกเสกไปแล้ว ปีนี้เรารับ pre-order นะคะ pre-order ของจะส่งเมื่อออกพรรษาแล้วนะคะ ของจะออกพรรษาแล้ว เพราะว่าต้องผ่านการปลุกเสกตลอดช่วงพรรษาเข้าพรรษา ตอนนี้รับ pre-order ค่ะ รับ pre-order ไม่จำกัดจำนวนนะคะ แต่ของพร้อมส่งเมื่อออกพรรษาแล้วเฉพาะ pre-order เท่านั้นสำหรับใครสั่งช่วงค่ะเข้าพรรษาทางเรามีของสมนาคุณให้กับผู้สั่งด้วยที่จะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ รับรองความเฮงความขลัง และความมีเสน่ห์ของมนตราเทวีของสีผึ้งมหาเสน่ห์นี้ รับรองอย่างแน่นอนค่ะ เป็นสายเวทสายขาวแน่นอนค่ะ เป็นสายพุทธคุณนะคะ ไม่ใช่สายมนต์ดำใดๆ รับรองไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลยใช้ได้อย่างดี ใช้ได้อย่างเข้มข้นทันตาทันใจแน่นอนค่ะ แล้วยังไงติดต่อทาง LINE ID นะคะ